สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Thai Girl Abroad สาวภูไทในต่างแดนจ้า วันนี้นะคะสาวภูไทและก็ครอบครัวเราออกมาทานข้าวกันที่ร้านอาหารค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นร้านอาหารที่แบบว่าโด่งดังมากที่กัมพูชาค่ะ ชื่อร้าน Malis Restaurant ค่ะเพื่อนๆอันที่จริงอ่ะสาวภูไทเคยมาทานแล้วแหละครั้งหนึ่งตอนที่ย้ายมาอยู่พนมเปญใหม่ๆค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรามาทานค่ะเพื่อนๆก็อยากจะมาถ่ายเมนูมาให้ดูเมนูอาหารของร้านนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วร้านนี้นะสาวภูไทก็ไป insert ข้อมูลมาแบบ เขามีชื่อเสียงมากแล้วก็ popular มากเขามีตั้งสองสาขาค่ะ อยู่ที่เสียมเรียบแล้วก็อยู่ที่พนมเปญแล้วร้านเนี้ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด เป็นอาหารแบบ อาหาร Cambodia เพื่อนๆ Cambodia style แบบ real Cambodia แบบคนดังที่มาเที่ยวกัมพูชา คนที่มีชื่อเสียงอ่ะเขาก็จะชอบมาทานร้านนี้กันค่ะเพื่อนๆนี่หน้าตาเมนูอาหารคือแบบว่าอร่อยอ่ะเราสั่งมาสามเมนูค่ะเพื่อนๆแล้วเวลาเรามาถึงเขาก็จะมีการเสิร์ฟน้ำอันนี้คือน้ำอะไรเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะว่าน้ำอะไร อืม มันคล้ายๆกับน้ำฝรั่งผสมกับน้ำส้มคั้นคือแบบลงตัวมากอร่อยอ่ะ อืม อร่อยอะค่ะ แล้วเขาก็ มีอันนี้มาด้วย เป็นซอสแล้วก็เหมือนกับผักผลไม้ดองออเดิร์ฟน่าจะเป็นออเดิร์ฟ เราก็สั่งอาหารมา สามเมนูค่ะเพื่อนๆนี่ไงอาหารมาแล้ว
The mature seafood.
Yep.
Yes. I share for two.
โอเค อันนี้ก็คือเมนูแรกที่เราสั่ง เป็นซุปค่ะเพื่อนๆซีฟู้ดซุปคล้ายๆกับต้มยำบ้านเราเขาจัดมาแบบหน้าตาน่าทานมาก เมนูที่สองก็คล้ายๆจะเป็นสตูเนื้อค่ะเพื่อนๆอืม
This are the
น่าทานมากเพื่อนๆ ว้าว look yummy แล้วก็เมนูที่สามมาแล้วก็คือ fish มกและก็ห่อหมกถ้าภาษาบ้านเราเขาก็จะเรียกว่าห่อหมก นี่คือหน้าตาอาหารสามเมนูที่เราสั่งก็จะมีทั้งห่อหมกปลา มีสตูเนื้อแล้วก็มีต้มยำ ต้มยำกุ้งค่ะเพื่อนๆคล้ายๆกับซีฟู้ดซุปแต่สาวภูไทเขาเรียกว่าต้มยำกุ้งแล้วกันเพราะว่าถ้าบ้านเราก็จะเป็นต้มยำกุ้งต้มยำทะเลอ่ะเออเดี๋ยวจะมาสรุปราคาให้ฟังนะคะว่าแต่ละเมนูนั้นราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวสาวภูไทขอชิมให้ดู อืม อันนี้มันจะออกแบบ เป็นซุปแบบว่าเคี่ยวแบบเข้มข้น เขาก็จะมีการเสิร์ฟเอ่อข้าวสวย แบบนี้มาด้วย อร่อยทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวสาวภูไทขอตัวกินก่อนนะคะ แบบอร่อยมาก
จ้าเพื่อนๆหลังจากที่สาวภูไทกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูเล่มเมนูอาหารนะคะ เขาก็จะมีรูปภาพประกอบแบบนี้เลยทำให้ง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะเลือกเมนูอะไร อยากจะบอกว่าแต่ละเมนูคือหน้าตาน่าทานมาก และเขาก็จัดจานได้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านนี้นะคะเขาเปิดให้บริการตั้งแต่อาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ แล้วเขาเสิร์ฟบริการอาหารกัมพูชาสูตรดั้งเดิมจากเพื่อนๆ และคนที่เป็นคนทำอาหารนะคะ ก็เป็นเชฟชื่อดังของชาวกัมพูชาจ้า เพื่อนๆค่ะอยากจะบอกว่าสี่เมนูอาหารที่สาวภูไทและสามีสั่งมาทานอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากๆนะคะเพื่อนๆเราทานกันเกลี้ยงหมดทุกจานเลยค่ะเพื่อนๆอันที่สาวภูไทนั่งทานอยู่วันนี้นะคะ ก็เป็นสาขาอยู่ที่พนมเปญจ้าเพื่อนๆเขาจะมีอยู่สองสาขานะคะ มีอยู่ที่จังหวัดเสียมเรียบ แล้วก็มีอยู่ที่พนมเปญค่ะ ร้านที่อยู่พนมเปญก็อยู่ในใจกลางเมืองเลยจ้าร้าน Malis Restaurant นี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีโซนให้เราเลือกนั่งว่าอยากจะนั่งข้างในหรือข้างนอก ข้างในก็จะเป็นแอร์แล้วก็จะมีห้องเป็นแบบว่า private ส่วนตัวค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบ private ก็สามารถเลือกนั่งแบบห้องส่วนตัวได้ค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวภูไทและครอบครัวเราเลือกนั่งข้างนอกค่ะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศยามค่ำคืน อยากจะบอกว่าเขาตกแต่งสวยงามมากค่ะ สาวภูไทชอบที่เขาตกแต่งประดับด้วยไฟค่ะเพื่อนๆทำให้แบบว่าดูสวยงามมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสาวภูไทจะพาไปทัวร์นะคะ ว่าบรรยากาศภายในร้านตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนค่ะเพื่อนๆ โดยร้านนี้นะคะ Malis Restaurant นี่มันอยู่ในใจกลางกรุงพนมเปญค่ะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซนแถวของอนุสาวรีย์ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะร้านนี้เขาจะเปิดให้บริการอาหารเช้าอาหารกลางวันและก็อาหารเย็นค่ะ เรามาทานกันในช่วงของอาหารเย็นค่ะเพื่อนอยากจะบอกว่าคนค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนเขาก็จะต้องโทรมาจอง book ไว้ก่อนเพราะว่าโต๊ะอาจจะเต็มได้ค่ะเพื่อนๆ โดยส่วนตัวนะคะเพื่อนๆสาวภูไทเป็นคนที่ชอบต้นไม้มาก แล้วก็ร้านไหนที่แบบว่าใช้ต้นไม้พันไม้ต่างๆ ประดับตกแต่งร้านคือแบบว่าประทับใจมากค่ะเพื่อนๆแล้วได้มาเจอร้านนี้คือแบบว่าเขาใช้ต้นไม้พันไม้ประดับตกแต่งทั่วทั้งร้านแบบนี้ทำให้สาวภูไทรู้สึกประทับใจเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็อาหารร้านนี้คือแบบอร่อยจริงๆ แล้วนี่เดินเข้ามานะคะเขาก็จะมีการใช้เครื่องจักสานมีหมวก แล้วก็ประดับประดาด้วยไฟแบบนี้ทั่วทั้งร้านเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะที่เป็นรูปปั้นนะคะ สาวภูไทก็ไปอินเสิร์ตข้อมูลมานะคะ ก็เป็นรูปปั้นที่เขาจำลองเป็นพระเจ้าวรมันที่เจ็ดค่ะเพื่อนๆไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสาวภูไทจะพาไปดูนะคะ ว่าสาวภูไทและครอบครัวเรานั่งกันตรงโซนไหนค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆอยากจะบอกว่าข้างในร้านมันคือสวยจริงๆนะคะ ร้านนี้ Malis Restaurant อยากจะบอกว่าสวยจริงๆ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวสาวภูไทจะพาเดินไปดูนะคะว่าสาวภูไทและครอบครัวเรานั่งกันโซนทางไหนค่ะเพื่อนๆนี่เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงกันไปเลยแล้วนี่ก็จะเป็นโซนของบ่อปลาแล้วก็บ่อน้ำพุค่ะเพื่อนๆนี่สาวภูไทและวิลเลียมเราก็นั่งรอ เราก็นั่งกันอยู่โซนนี้เลยจ้านี่ค่ะสาวภูไทและวิลเลียมและครอบครัวแล้วก็นั่งกันอยู่โซนนี้มองเห็นปลาตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆอยากจะบอกว่าฟินมากค่ะ นั่งทานข้าวแล้วก็มีเสียงน้ำพุแล้วก็ดูปลาว่ายน้ำอาหารคือแบบอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าต้นไม้ที่ข้างๆสาวภูไทอ่ะเป็นต้นข่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นที่อยู่ข้างๆสาวภูไทอ่ะเป็นต้นข่านะคะเพื่อนๆอยากจะบอกว่าชอบมากเพราะว่า เป็นผักเป็นอ่าสมุนไพรด้วยแล้วแบบเอามาปลูกในร้านอาหารด้วยแบบทำให้แบบว่าอือหือ คือแบบสาวผู้ไทยไม่เคยเห็นร้านอาหารที่ไหนแบบนำต้นข่ามาปลูกในร้านแบบคือร้านนี้ร้านแรกค่ะเพื่อนๆนี่จ้าก็จะพาเดินทัวร์ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะว่าเขาจะจะมีการติดรูปของคนที่มาทานร้านนี้แบบคนที่มีชื่อเสียงนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมี อ่านำรูปถ่ายกับเชฟอะค่ะเพื่อนๆมาติดตรงฝาผนังด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ นี่โซนทางนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งทานตรงนี้ก็มีหลายโต๊ะอยู่นะคะเพื่อนๆอยากจะบอกว่านั่งน่าน่านั่งทุกมุมเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าสวยงามทุกมุม นี่บ่อสระปลาวันนี้คนเยอะนะคะเพื่อนๆคนที่นั่งข้างในจะเยอะกว่าข้างนอกเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกคืออากาศร้อนหน่อยนึงแต่ว่าบรรยากาศข้างนอกดีแต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนค่ะเพื่อนๆนี่ จ้าเพื่อนๆนี่ก็เป็นรูปบางส่วนของคนที่มาทานที่ร้านนี้นะคะก็เป็นคนดังมีชื่อเสียงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสาวผู้ไทยก็ถ่ายมาให้ดูบางส่วนนะคะว่ามีใครบ้างค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จ้าเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะคะสาวผู้ไทยจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าทั้งหมดที่เราทานไปนั้นนะคะเพื่อนๆตกอยู่ที่เท่าไหร่คะเพื่อนๆทั้งหมดที่เราทานไปก็ตกอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้าสาม เหรียญค่ะเพื่อนๆนี่ราคาอาหารก็มีทั้ง สิบสี่ เหรียญ สิบห้า เหรียญ สิบเอ็ด เหรียญนะคะเพื่อนๆและราคาทั้งหมดก็ ห้าสิบห้าจุดเก้าสาม เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทค่ะเพื่อนๆอยากจะบอกว่าอาหารทุกเมนูที่เนี่ยที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะคืออยากบอกคืออยากจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆราคาอาจจะแรงนิดนึงแต่ว่ามันก็อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆยังไงก็สาวผู้ไทยและครอบครัวนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจ Subscribe ให้ช่องสาวผู้ไทยในต่างแดนด้วยค่ะ